ครับ
อีสานพ่อลูกครับ
เดี๋ยวพอลูกอีกเช่นเคยครับ
มื้อนี้เฮาจะพาไป
ไปหมอลำบ่
บ่แม่นไป
ไปเถียงหน้า
เบิ่งเขาขาเนื้อครับเอากล้องหลังเลยเดี๋ยวขอจับไป
ครับผม
จะพาไปกินเนื้อครับมื้อนี้อยู่รอบๆมื้อนี้เฮามาอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับผมมื้อนี้เฮาเดินทางมาจากปทุมธานีครับผม ก็เดินทางมาฮอดบาง ช่วงบ่ายครับมื้อนี้เฮาจะพาไปครับบรรยากาศตอนนี้รอบๆครับนี่ครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ดนๆนี่ครับดนๆมาเทื่อนึงนะครับเด้อนี่อีสานบ้านเฮาซุมื้อนี่นี่ครับดูบรรยากาศครับ ครับ อีสานอีสานอีสานซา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 อีสานเฮีย นี่ครับ มาครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งติดตามนะครับ ติดตามเลยบรรยากาศตอนนี้เฮามาอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ ตอนนี้ มื้อนี้เฮาได้เดินทางมาจากปทุมธานีครับ เป็นช่อง อีสานพ่อลูกนะครับ ช่องนี้ ฝากติดตามนะครับเออ มาครับ ไปครับ บอกไว้บอกไว้เดี๋ยวตามอีกเทื่อนึงว่าเฮาจะไปพาไปชมบรรยากาศอีหยังครับสิพามาติดตามชมบรรยากาศว่าเฮาเฮ็ดหยังกินนะครับเด้อ บรรยากาศเฮารอบๆครับมันก็รอบ เป็นวิถีอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้นี่ครับอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับเบิ่งครับติดตามครับบรรยากาศภายรอบๆครับมือกล้อง อย่าลืมฝากติดตามนะครับ
บ้านหัวหน้า หัวหน้านายกว่าซั่น
ฝากติดตามช่องนี้นะครับเด้อดันดันดันช่องอยู่นะครับอีสานพ่อลูกครับ
บ้านหัวหน้านายกว่าซั่น
นี่ครับบรรยากาศครับรอบๆครับ อีสานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ ครับอย่าลืมติดตามช่องนะครับ เด้อ เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามอีหยังอีกต่อไปก็คอยติดตามต่อไปครับขอกราบสวัสดีครับผม